สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันเช้านี้มาดูทอดหมูแดดเดียวค่ะ EP ที่123ค่ะ เช้านี้ก็สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะมาดูการทอดหมูแดดเดียว EP ที่123ค่ะ เบิ้งพี่น้องฮ้อน ไอฮวนฮวนอยู่ค่ะ วันนี้อากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะหนาวหนาวค่ะพี่น้อง อยู่ที่ชัยภูมิอากาศหนาวมากเลยค่ะ ทอดหมูแดดเดียว EP ที่123ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เราทอดไฟระดับไฟกลางนะคะ ทอดหมูแดดเดียว ใช้ไฟระดับไฟกลางค่ะ เป็นการทอดหมูแดดเดียว EP ที่ 123 ค่ะ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ สำหรับช่องคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน 3 เดือนค่ะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง การจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ การจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็การทำแคบหมูเด็ด การทำแคบหมู การทำหมูแดดเดียว การเฮ็ดกับข้าวกับปลาตามบ้านนอกธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้องวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง การทำไร่ทำนาทำสวน แล้วก็ในเรื่องของ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีจิตวิญญาณในความเป็นครู มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะ อุทิศทุ่มเทเสียสละ สอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถก็จะสามารถที่จะพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ ให้กำลังใจสร้างขวัญกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความปลอดภัยความโชคดีไม่ใช่ คนที่ทำมาค้าขายก็ขอให้เฮงเฮงปังปังค่ะเฮงเฮงปังปังค่ะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง ได้มีเงินมีใช้ไปทำบุญกุศลดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลครอบครัวให้มีความสุขแบบยั่งยืนตลอดไปค่ะ แล้วก็สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมน้อมนำใจให้เป็นสุขมีความกตัญญูกตเวทีค่ะหากเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะเราก็จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เราจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็มีความสุขแบบยั่งยืนเช่นกันค่ะ ก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็ความเมตตากรุณาต่อสัตว์ กุมพันก็เลี้ยงน้องแมวไว้7ตัวนะคะก็แสดงถึงความรักความเมตตาต่อสัตว์แล้วก็ นำเสนอฝาก FC นะคะที่ชื่นชอบน้องแมว จะได้ดูน้องแมวอย่างต่อเนื่องนะคะ การนำเสนอ ผลงานในช่องก็จะเป็นลักษณะบูรณาการนะคะตามประเด็น ตามคอนเซปต์ของช่อง ตามวัตถุประสงค์ของช่อง นะที่ครูพันธ์กำหนดไว้ว่าในช่องครูพันธ์ตุลาการครูพันธ์จะถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เวลาครูพันธ์นำเสนอก็จะครอบคลุมทุกประเด็นนะครอบคลุมทุกประเด็น แล้วก็เน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ หากเรามีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ ต่อตนเองต่อผู้อื่น มีวินัยมีความรับผิดชอบเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเช่นกัน ชีวิตก็จะเป็นสุขนะคะ ขอให้เรามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งนะคะ ทำอะไรทำด้วยใจนะทำด้วยใจ ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริต เราก็จะมีความสุขความเจริญค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเลยด้วยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ การสอนนักเรียนให้ประสบความสำเร็จ คุณครูต้องใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ ใช้จิตวิทยาในการแก้ไขปัญหา ดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึงค่ะ เวลาเราสอนเนี่ยเราต้อง ดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึง เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กที่อยู่หลังห้องเขาจะเล่นกัน ก็ต้อง เดินมาให้กำลังใจเด็กทุกกลุ่มค่ะเวลาจัดกิจกรรมกลุ่ม ต้องให้ความสนใจกับนักเรียนเท่าเทียมกันโดยเสมอภาคค่ะ เขาก็ จะตั้งใจเรียนนะเพราะว่าเขาได้รับความรักความอบอุ่นจากคุณครู เพราะนั้นการดูแลนักเรียนต้องดูแลใจนักเรียนด้วยค่ะ ถ้านักเรียนรักครู ก็เขาก็อยากจะเรียนค่ะ ถ้าครูต้องมีความรักเมตตาต่อศิษย์ นักเรียนก็จะตั้งใจเรียนค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ นี่ค่ะ ครูพันธุ์กำลังทอด หมูแดดเดียว EP ที่123นะคะ นี่ค่ะ123ค่ะเขาก็จะเริ่มเป็นสี แดงออกชมพูแล้วค่ะนี่ค่ะ ออกสีแดงสีชมพูแล้วค่ะ ในช่วงนี้คุณครูอำพันธ์ก็จะร้องเพลง ซึ่งเป็นเพลงที่ครูอำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะเป็นนวัตกรรมสำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ เพลง คำที่มีตัวการันค่ะ ร้องบ่อยๆซ้ำๆ FC จะได้จำได้ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ การันไม่ทันทะคา เก่งตาค่าเสียงอักษร เรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เร็วพัน มัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดีอัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์ เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสันควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมีต่อการัน ไตรรงค์ประสงค์ธุดงค์ บัตถบงประสงค์สุขสันต์ เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรพ์ละมีพอการัน ตั้งใจอ่านเขียนทุกวัน ปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลัน เรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีการันไม่ทันทคาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เร็วพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดี อัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมีต่อการันไตรรงค์ประสงค์ธุดงค์ บาทบงประสงค์สุขสันต์เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมีพอการัน ตั้งใจอ่านเขียนทุกวัน ปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลันเรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีการันไม่ทันทคาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดกันสอนสนุกสนานเราใจจัดกันสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เร็วพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์จะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดีอัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์ เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสันควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมีต่อการันไตรรงค์ประสงค์ธุดงค์บัตถบงประสงค์สุขสันต์เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมีพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวัน ปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลันเรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีตัวการันหรือเราเรียกว่าไม้ทันตคาตนะคะ ถ้าตัวการันวางอยู่บนพยัญชนะตัวใดพยัญชนะตัวนั้นจะไม่อ่านออกเสียงนะคะเพราะว่า คำว่าทันทคาตมาจากคำว่าพิฆาตนะแปลว่าฆ่า นะถ้าไม้ทันทคาตจะฆ่าเสียงพยัญชนะ แล้วบางคำก็ฆ่าเสียงสระด้วยนะคะอย่างเช่น คำว่าเผ่าพันธุ์ค่ะเผ่าพันธุ์คำว่าพันธุ์เพราะว่าผ้าผ้านอพันทอทงสระอุการันไม้ทันทคาตก็จะฆ่าทั้งทอทงซึ่งเป็นพยัญชนะแล้วก็ฆ่าทั้งสระอุซึ่งเป็นสระนะคะเวลาเขียนคำอ่านจะไม่ปรากฏตัวการันนะคะ อย่างคำว่าเผ่าพันธุ์เนี่ยค่ะ เวลาเขียนคำอ่านก็จะเป็น เผ่าพอเผาเผาไม่เอกเผาแล้วก็ขีดละพยางค์นะเราพอพาพันอพันเผ่าพันทอทงสลุกลันจะไม่มีค่ะ ก็สามารถที่นำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ ซึ่งเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะเป็นนวัตกรรม มีคำการันทั้งมีคำที่มีตัวการันทั้งหมด 28 ตัว นำไปสอนเด็กได้เลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวคุณครูพันธ์จะตักให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตักใส่ตะแกรงโอ้สวยค่ะ สวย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  สวยงามมากเลยค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปั๊บ สีสวยเลยค่ะ หมูแดดเดียวโคมพันธุ์สีสวยมากเลยค่ะ จะเป็นสีแดงออกสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ ทอดใน FC ดูอันนี้เป็นการทำแคบหมู หมูแดดเดียว EP ที่123นะคะเนี่ย ที่ครูพันธ์นำมาทอดให้ FC ดูนี่ค่ะ เป็น EP ที่123ค่ะ ทำเมื่อวานนี่ค่ะ โอ้สลัดน้ำมันก่อน สลัดน้ำมันก่อนพูดนะ FC เบิ้ง งามงามเด้อค่ะพอป้าดพอ แดงอึ้งครึ่งเลยค่ะพูดนะ เดี๋ยวจัดใส่จานให้กับ FC ดูนะคะ นี่ค่ะ EP ที่123ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูแดดเดียวช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ EP ที่123ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กรอบกรอบนุ่มนุ่มอร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ลองชิมดูนะคะ นุ่มมากเลยค่ะ นุ่มอร่อยมากเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ ประดับจานด้วยดอกอัญชันค่ะวันนี้ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยสวยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ